คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะอ้อยเองอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความชื่นบานจะมาเวลาเช้า พระองค์ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงแก้เสื้อผ้ากระสอบของข้าพงหลายออก และทรงคาดเอวคนชอบธรรมด้วยความยินดี พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณความรักและพระเมตตา พระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า อย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาป แต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ จงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสีย จงซื้อปัญญา วินัย และความรอบรู้ ขอบคุณพระเจ้า พระคำของพระองค์นั้นยังเป็นโคมที่ส่องนำทางและการดำเนินชีวิตของข้าพงหลาย เพื่อให้ทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงไว้ว่า เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดังเหลือเกิน และบาปของเขาก็หนักมาก เป็นบาปที่เกิดขึ้นจากยุทธอุบายของพญามารที่ครอบงำความคิดของมนุษย์ ให้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ซึ่งวิถีบาปชั่วเหล่านั้นมันก็กำลังเกิดขึ้นกับเมืองไทย และเมืองต่างๆทั่วโลกอยู่ในเวลานี้ ผู้คนมากมายกำลังมัวเมาอยู่กับราคะตัณหาของเนื้อหนัง ทำบาปซ้อนบาปมากมายไม่เว้นในแต่ละวัน ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปที่ตนเองได้ก่อขึ้น และขอสารภาพบาปทั้งสิ้นของพี่น้องคนไทยที่ได้กระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงช่วยพี่น้องคนไทย พร้อมทั้งข้าพงหลายให้กลับสู่สภาพดี มีชีวิตที่ยำเกรงต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพงหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆนั้น พระองค์ก็ทรงสอนและหนุนใจว่าจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะการทดลองความเชื่อของข้าพงหลายนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง และเพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนจะได้เป็นคนดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพงหลาย และขอพระองค์ทรงสอนการดำเนินชีวิตในวิถีของความชอบธรรม โดยยึดเอาหลักความจริงของพระเจ้าในพระคัมภีร์มาปฏิบัติทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเติมเต็มจิตใจของข้าพงหลาย ให้กอบด้วยความรักที่สมบูรณ์ โดยปราศจากความกลัว และไม่มีความละอายในการประกาศข่าวประเสริฐ ตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน